คือราชมังเนี่ยมันเป็นฝันของผมได้ประมาณ 10 ปีแล้ว ผมรู้สึกว่า มัน ยิ่งใหญ่มันสูงแล้วมันไกลจากผมนิดนึงครับผมจากความรู้สึกนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าเวลามันผ่านไปเร็วขนาดไหน ตอนนี้คือรู้สึกว่ามันใกล้ มากครับผมแล้วก็ <laughs> ขอบคุณมากผมก็เป็น โชว์ที่ทุกคนสามารถเห็นผมได้ใกล้ชัดที่สุด ไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่บนสุด หรือว่านั่งอยู่ตรงที่นั่งหรือว่าตรงเป็นตรงยืนตรง standing นะครับผมก็
อืม
เดี๋ยวผมจะนำผังเวทีที่ไม่มีใครเคยทำที่ราชมังมาก่อนเป็นคนแรกครับผมรู้สึก ภูมิใจกับ ตัวเองตลอด 10 ปีที่ผ่านมามากๆ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกภูมิใจแล้วก็กล้าที่จะลองทำในสิ่งใหม่ๆนะครับผมซึ่งราชมังเนี่ยรอบนี้ผมสัญญาครับว่าไม่มีทาง cancel แน่นอนนะครับผมโชว์ที่ผมทำครั้งนี้นะครับผม มันเป็นฝันของผมด้วยแต่ว่าแล้วก็มันเป็นโชว์ของผมก็จริง แต่ว่าผมอยากจะบอกครับว่าพระเอกและนางเอกของโชว์นี้คือทุกๆคนนะครับผมเพราะฉะนั้นโชว์นี้ผม สัญญาครับว่ามันเป็นโชว์สำหรับทุกๆคนโดยเฉพาะเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาสนุกด้วยกันนะครับผม ฝันของเรากำลังจะเป็นจริงแล้วครับอากาเซ่ ก็จริงๆ Area 52 เนี่ยครับผมก็ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้เสียงตอบรับที่ดีครับผมจน พวกเราทุกคนเนี่ยตัดสินใจที่จะจัด encore ที่ประเทศไทยนะครับผมแล้วก็ เหตุผลที่เลือกประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าหนึ่งก็เป็นบ้านเกิดของผมด้วย
อืม
และผมอยากให้แฟนคลับทุกๆประเทศทั่วโลกเนี่ยครับผมมารวมตัวสักครั้งหนึ่งที่บ้านเกิดเราน่าจะเป็นภาพที่สวยที่สุดครับผม
โอ้
รอบนี้เนี่ย จะอลังการกว่าแน่นอนครับผมในทุกๆด้านนะครับก็คือ <laughs> ผมได้บอกไว้ว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมได้กักหลายๆลูกเล่นเอาไว้ใช่ไหมผมแต่รอบนี้เดี๋ยวผมจะไม่กักแล้วครับจะใส่เต็มทุกอย่างเลยนะครับผม
นี่นอกจากอากาเซ่จะประทับใจแล้วคุณรู้ไหมว่าคุณตกคนใหม่ๆเข้าด้อมได้เพิ่มเติมเยอะมาก
ครับ ก็พอทราบอยู่ครับผม ก็คือจริงๆก็ผมก็แบบคอยดู feedback แล้วก็ในโซเชียลมีเดียครับผมก็เห็นว่าแบบ
เออ
หลายๆคนที่เขาอาจจะยังไม่ได้เป็นอากาเซ่เนี่ยเขาก็แบบว่าแบบให้ความสนใจแล้วก็แบบเข้ามาชื่นชมเกี่ยวกับผลงานที่ผมกับทางค่ายเนี่ยเราเอาออกมาให้ทุกคนได้ดูครับผมซึ่ง เกินคาดครับเกินคาดครับผมไม่คิดว่ามันจะออกมา feedback ดีขนาดนี้เหมือนกันครับผมใช่ครับ
เออ feedback ดีจริงๆ เชื่อไหมว่าไม่กี่วันก่อนก็ยังเด้งมาหาพี่อยู่เลย เป็นแบบอารมณ์ fanboy ที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอากาเซ่นะแต่เขาเข้าไปดูคอนเสิร์ตนี้แล้วเขาบอกว่าจริงๆเรื่องจริงเขาไปดูคอนเสิร์ตแบมแบมแล้วเขาบอกว่าโอ้ยชื่นชมมากเลยอยากจะชวนทุกๆคนมาดูมาเชียร์
ครับผม จริงเหรอครับผม โอ้ขอบคุณมากครับผม ครับผมจริงๆผมก็ขอบคุณหลายๆคนนะจริงๆก่อนอื่นผมก็ต้องขอบคุณอากาเซ่มากที่สุดอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่า นอกจากคนอากาเซ่แล้วเนี่ยคนที่เขา แบบว่า ยังไม่ได้นับตัวเองว่าเป็นอากาเซ่100%เขาก็ยอมที่จะให้โอกาสเปิดโอกาสให้แบบว่ายอมมาดูคอนเสิร์ตของผมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออเออ
เปิดโอกาสให้ผมได้พิสูจตัวเองว่าแบบว่า เราก็ทำได้ไม่แพ้ใครนะ
นี่ ชอบคำพูดหนึ่งของเขาว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าใครที่ไม่ได้เป็นอากาเซ่มาดูเถอะเพราะว่าพอเข้ามาถึงในงานแล้วเดี๋ยวแม่แม่อากาเซ่เขาดูแลอย่างดี
อะไรนะ แน่นอนครับผมแน่นอนครับ
จริงไหม จริงไหม
แต่ว่ารอบนี้ครับก็ ผมอยากให้มันเป็น limited edition show ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับผมก็เลยขอแค่วันเดียวครับ ทุกคนเรียกร้องผมอาจจะไม่เปิดวันที่2ให้นะครับผมขอแค่วันเดียวแล้วเรา สร้าง เขาเรียกว่าอะไรเดียวครับผม history ใหม่
เออ
ภายในวันเดียวเลยดีกว่าครับผม
ดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นครั้งนี้รอบเดียวเท่านั้นพลาดแล้วพลาดเลยอากาเซ่จะยอมพลาดไหม
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่มีใครยอมพลาดฮะส่งเสียงให้กับแบมแบมหน่อยได้ไหมฮะ ครั้งนี้กลับมามันต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิมเหมือนที่บอกแล้วไม่กัก
ใช่ครับไม่กากครับผม
มันจะแตกต่างจากครั้งที่ผ่านมายังไงแบมแบมลองบอกได้ไหมฮะ
อย่างแรกก็สถานที่แล้วกันนะครับผมก็ราชมังเนี่ยครับจริงๆก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับผมก็ คือผมเราก็เคยผมคือแบบก็ดูพื้นที่ตรงเนี้ยมานานแล้วโอ้โหลมพัดแรงเลย
แสดงว่าเรื่องราวดีๆกำลังเกิดขึ้นแล้ว
<laughs> ใช่ครับ ศักดิ์สิทธิ์มาก
อ๋อ คุณพระพุทโธธัมโมสังโฆแบมแบมมีของ
<laughs> จริงๆก็ด้วยสถานที่ด้วยครับผมแล้วก็เรื่องโชว์ครับผมตั้งแต่ setlist จนถึง เสื้อผ้า แบบว่าการรีมิกซ์เพลงใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหมดทุกอย่างทั้งโชว์เลยนะครับผมก็ ถือว่า อาจจะยังคง keyword กับคอนเซปต์เดิมแต่ว่านอกเหนือจากนั้นทุกอย่างจะเปลี่ยนหมดครับผมก็ถือว่ามาดูคอนเสิร์ตใหม่แล้วกันนะครับผมไม่อยาก ผมว่า spoil มันยังเร็วไปป่ะครับผม
เออเออ
ซึ่ง ถามว่ามีความพิเศษไหม มีแน่นอนครับผม แล้วก็ จะเป็นอะไรที่ผมว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนมากๆแน่ๆครับผม เป็นภาพที่ <laughs> หลายๆคนไม่น่าจะคิดว่าจะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นภาพที่หลายๆคน ไม่น่าจะเคยเห็นมาก่อนด้วยนะครับผม ซึ่งก็เดี๋ยวขอแค่ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน
เออคุณพูดอย่างเงี้ยเนี่ยแฟนๆบอกว่าขายบัตรเลยได้ไหมจะซื้อเลยตอนเนี้ย
<laughs> เดี๋ยว
คุณพูดขนาดเนี้ยมันรอไม่ไหวแล้วอ่ะ
ผังเวทียังไม่ออกมาเลยครับรอก่อนครับ
<laughs>
คือราชมังเนี่ยมันเป็นฝันของผมได้ประมาณ 10 ปีแล้ว ผมรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มันสูงแล้วมันไกลจากผมนิดนึงครับผมจากความรู้สึกนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเวลามันผ่านไปเร็วขนาดไหน ตอนนี้คือรู้สึกว่ามันใกล้มากครับผมแล้วก็
อ่า
<laughs> ขอบคุณมากครับผมจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าต้องรู้สึกไงกับมันนะครับผมคือแน่นอนว่ารู้สึกดีแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นครับผมแต่ว่าในมุมมองเดียวกันก็มันมีวันเดียวเนาะแล้วแบบผมก็แบบสมมติถ้าเกิดผมทำอะไรพลาดไปมันจะไม่มีเวลาให้ผมกลับมาแก้ได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งอยากทำให้ทุกอย่างมัน
อืม
perfect แล้วก็ออกมาดีที่สุดนะครับผมแต่ว่าอันนั้นก็เดี๋ยวต้องดูในระหว่างการเตรียมตัวว่าผมจะเอาอะไรลูกเล่นอะไรออกมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกัน
เชื่อมั่นเหลือเกินว่าคุณจะเตรียมตัวออกมาได้อย่างดีมากๆและสำหรับพี่เองนะพี่จะบอกว่าถึงวันนี้แล้วราชมังคลากีฬาสถานเหมาะที่สุดกับแบมแบมแล้วขอเสียงให้กับแบมแบมหน่อยฮะครั้งนี้เตรียมตัว
ขอบคุณมากครับผม
fit and firm ขนาดไหนที่จะมาเจอแฟนๆฮะ
รับรองครับว่าหุ่นดีกว่ารอบที่แล้วแน่นอน
ว้ายว้าย
ส่วนหัวนี่ก็อาจจะเป็นดำแดงเหมือนตอนนี้นะครับผมแต่ว่าไม่รู้สิผมอยากให้แบบอยากให้มันโชว์ทีเดียวในงานเลยได้ไหมครับเนี่ยผมแบบ
อ๋อ
ไม่อยาก spoil เยอะพี่
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ทีเดียวในงาน
ใช่ครับ
เออ
แบบเปิด opening มาไม่มีเสื้อเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่เดี๋ยว
แฟนๆร้องเฮ้ยมันจะดีนะ
<laughs>
เออถ้า
มันก็ดีนะพี่มันร้อนมันร้อนอยู่ด้วยมันก็เลยแบบเนี่ยสบายๆเลยครับ
มันจะดีนะ ใช่ สบายๆเลย
ได้ครับผม
ครั้งนี้เตรียมความพิเศษกับสิทธิพิเศษอะไรให้กับแฟนๆบ้างฮะแบมแบม
เรื่อง benefit เนี่ยครับผมตอนนี้ผมกำลังดูอยู่ผมอยากลองเอา benefit อะไรใหม่ๆที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับผม
อืมอืม
ผมรู้สึกว่าแบบการถ่ายรูปกรุ๊ปแบบว่าหรือว่าแบบการ high touch การอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ basic แหละ
อืมอืม
ครับผมแต่ว่าผมมันต้องมีอะไรที่สนุกกว่านี้ครับผมแล้วก็มีอะไรมันน่าจะมีอะไรที่แบบว่าทำให้ทุกคนเนี่ยแบบว่ามีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับ benefit นี้ได้ครับผมซึ่ง
อ๋ออ๋อ
ตอนนี้ก็กำลังมันมี list อยู่เยอะมากครับก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกับทีมงานอีกทีหนึ่งว่าเราจะนำ benefit อะไรมาให้ทุกคนนะครับผมแต่ว่ารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องผังเวทีเนี่ยครับผมก็ไม่รู้ใครได้ฟังแฉข่าวเช้าไปนะครับผมแต่ว่าราชมังด้วยสถานที่เขาใหญ่อยู่แล้ว
ฮะ อืม
แล้วก็แบบว่าการที่ทุกคนมาดูโชว์ที่ราชมังหลายๆ feedback เนี่ยบอกว่าไม่เห็นไม่ชัดเห็นไกลไปตัวเล็กนั่งอยู่บนดอยอยู่บนหลังคา
อืม
<laughs> นะครับผมซึ่งผมอยากจะ
ฮะฮะ
แก้ไขปัญหาเนี่ยครับผมว่าราชมังเนี่ยก็เป็น โชว์ที่ทุกคนสามารถเห็นผมได้ใกล้ชัดที่สุด ไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่บนสุด หรือว่านั่งอยู่ตรงที่นั่งหรือว่าตรงเป็นตรงยืนตรง standing นะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะนำผังเวทีที่ไม่มีใครเคยทำที่ราชมังมาก่อนเป็นคนแรกครับผม
ครั้งนี้แฟนๆจะต้องเตรียมตัวยังไง
ครับผม
พี่ขอถามนิดนึงได้ไหมมันอาจจะมีโอกาสไหมที่มันจะมีฝนนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงดี
โอ้ จริงๆรอบที่แล้วนะครับผมบอกทุกคนว่าให้เตรียมตัวเปียกใช่ไหมครับแต่ว่า ด้วยสถานที่แล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับการโชว์แล้วก็หลายๆอย่างด้วย ด้วยเวลาด้วยอะไรนะครับการเตรียมตัวเนี่ยทุกคนเลยไม่ได้เปียกเพราะฉะนั้นรอบนี้นะครับ ใส่ชุดว่ายน้ำกันมานะครับผม <laughs> ทำไมอ่ะก็มันร้อนไงพี่
คุณเปิดแบบนี้เดี๋ยวอากาเซ่ทูพีซเข้างานคุณทำไงอะ
ไม่ครับก็นี่ไงให้เขาเรียกว่า dress code ไปแล้วทุกคนก็ ใส่
create เอาเอง
ใส่ชุดว่ายน้ำสีดำแดงแล้วก็ได้
อ้าวก็เป็นไอเดียที่ดีนะ
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าสมมติตกขึ้นมาจริงๆหรืออะไรยังไงขึ้นมาจริงๆ
มันเลยใช่ครับ
ก็ถือซะว่าชุดพร้อมก็แล้วกัน
<laughs> ได้ครับผม
นะฮะตอนนี้ในหัวอากาเซ่นะมือถ่ายนะหัวคิดแล้วนะฉันจะใส่อะไรดีนะฉันจะใส่อะไรดี
คือทุกคนจะให้ผมออกกำลังกายอย่างเดียวไม่ได้นะครับผมเราต้องออกกำลังกายนะกันนะฟิตหุ่นฟิตข้อเท้าฟิตเข่านะครับผมแล้วก็ <laughs> เดี๋ยว แบบราชมัง4พฤษภาเนี่ยอยากเห็นทุกๆคนใน ร่างกายที่แข็งแรงที่สุดแล้วก็ใน condition ที่ดีที่สุดแล้วกันนะครับผม
นี่นะฮะเมื่อกี้ได้ยินเสียงแฟนๆบอกว่าให้แฟนๆใส่ชุดว่ายน้ำแล้วแฟนๆถามกลับว่าแล้วแบมแบมจะใส่ชุดว่ายน้ำไหมฮะ
ครับ <laughs> เอาจริงๆผมสามารถใส่แบบนี้ว่ายน้ำได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวค่อยมาดูกันเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
ครับผมใช่ครับ
แฟนๆอยากรู้ว่าหลังจากปิด World Tour แล้ว
อ่าฮะ
จะมีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันต่อจากนั้นอีกหรือจะเปิดทัวร์ต่อเลย
โอ้โหเดี๋ยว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 
คือ 4ปิดปุ๊บ5เปิดต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ผมว่าทุกคนก็น่าจะเดาได้นะครับว่าหลังจากทัวร์มันก็น่าจะเป็นมันก็มีอยู่อย่างเดียวที่มันจะ perfect หลังจากทัวร์เสร็จนะครับผม เดากันออกไหม เฮ้ยไม่รู้กันจริงๆเหรอ ก็ใช่ครับอาจจะเป็น comeback ครับผม <laughs> ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่ก็ ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า คือผมปล่อยเพลงที่ชื่อว่า Who Are You มา 2 ปีครึ่งแล้วนะครับผม ยังไม่เคย <laughs> perform แบบ original ที่ไหนสักที่เลยครับ ซึ่งผมว่าราชมังครั้งเนี้ยครับผมน่าจะเป็นการ debut stage Who Are You ที่ดีที่สุดนะครับผม
อ๋อ ฟังจากเสียงกรี๊ดของแฟนๆ ก็รู้แล้วว่ารอคอยเลย
แต่ว่ามีหลายคนเรียกร้องและอยากดูนะครับผม stage นี้ซึ่งผมก็เลยแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าพิเศษแล้วก็หลายๆคนอะรอคอยกันมานานครับผมซึ่ง
อืม
ไม่รู้สิผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าแบบไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน แต่ว่ายังไงก็อยากให้อากาเซ่ชาวไทยได้ดูกันก่อนนะครับผม
นะครับ และ 4 พฤษภาคมนี้จะเกิดขึ้นแล้วฮะ ขอเสียงหน่อยฮะทุกคน
ขอบคุณมากครับ
สุดท้ายแบมแบมฮะ
ครับผม
ต้องฝากอะไรกับแฟนๆ ทุกๆคนสื่อมวลชนที่มาในวันนี้แล้ว
โอ้ ได้ครับได้ครับผม
เอาตรงๆก็คือขายบัตรฮะ
ขายของได้ครับผม คือนอกจากขายของแล้วผมว่าก่อนอื่นอยากขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่ทำให้ฝันของผมเนี่ยมันเข้าใกล้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมซึ่งเอาจริงช่วงนี้ผมรู้สึกว่าแบบผมรู้สึกภูมิใจกับตัวเองตลอด 10 ปีที่ผ่านมามากๆต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกภูมิใจแล้วก็กล้าที่จะลองทำในสิ่งใหม่ๆนะครับผมซึ่งราชมังเนี่ยรอบนี้ผมสัญญาครับว่าไม่มีทาง cancel แน่นอนนะครับผม แล้วก็ยังไงผมว่านอกจากฝันของผมแล้วเนี่ยมันเป็นฝันของทุกๆคนด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอากาเซ่อาจจะเป็นอากาเซ่ที่อยู่กับผมมานานแล้ว แต่ว่าอากาเซ่ที่เขาอาจจะจบโรงเรียนแล้ว <laughs> ผมว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่ perfect ที่สุดที่แบบว่าเราทุกคนเนี่ยแบบสามารถกลับมารวมตัวกัน แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมยังไงก็โชว์ที่ผมทำครั้งนี้นะครับผมมันเป็นฝันของผมด้วย แต่ว่าแล้วก็มันเป็นโชว์ของผมก็จริง แต่ว่าผมอยากจะบอกครับว่าพระเอกและนางเอกของโชว์นี้คือทุกๆคนนะครับผมเพราะฉะนั้นโชว์นี้ผมสัญญาครับว่ามันเป็นโชว์สำหรับทุกๆคนโดยเฉพาะเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาสนุกด้วยกันนะครับผมฝันของเรากำลังจะเป็นจริงแล้วครับอากาเซ่
ฝันกำลังจะเป็นจริงแล้วนะฮะ เรียกว่าเป็นการเติมเต็มความฝันซึ่งกันและกันระหว่างแฟนๆกับแบมแบมและแบมแบมกับแฟนๆ
ใช่ครับผมใช่ครับ
นะฮะ
ใช่ครับผม
และที่แบมบอกว่าแบมภูมิใจตัวเองที่สุดแล้วต้องบอกเลยว่าอากาเซ่ทุกๆคนก็ภูมิใจในตัวแบมแบมเช่นกันขอเสียงปรบมือกับแบมแบ
อ๋อขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ม